สรุปมีรายการยังฤทธิเทวดา
น่า
สรุปว่ามีรายการยัง
จะ14 15ครับ
14 หรือ 15คู่ชกคือใคร
ไม่ ยังไม่รู้ครับ
ยังไม่รู้
ไม่แน่นอน
เห็นว่ามี2 choice
ครับ
choice แรกมี2ข่าว
ครับ
ข่าวแรกเป็นชูเจริญชูเจริญนี่เจอกันมากี่รอบแล้ว
น่าจะ3รอบครับ
3 หรือ 4
ไม่แน่ใจครับจำไม่ได้4มั้งครับ
แต่เราชนะ1แล้วที่เหลือก็แพ้เขาใช่ไหมครับ แล้ว อีกคนหนึ่งที่เป็นข่าว
ฉมวกทองครับ
ฉมวกทอง ฉมวกทองเคยต่อยไหม
ไม่เคยเลยครับ
ไม่เคยต่อย ดูว่าฉมวกทองน่ากลัวไงบ้าง
ก็น่ากลัวนะ
เป็นเข่า
แล้วก็เป็นมวยเข่าครับ
ดื้อใช่ไหมครับแล้วก็กระดูกรุ่นพี่เราตอนนี้น้ำหนักปล่อยๆเท่าไหร่
ครับ ไปปล่อย72ครับ
72ถ้าให้ชกนี่ชกพิกัดเท่าไหร่ดี
114ครับ
44ก่อนเนาะ
ครับ
น่าจะสวยที่สุด
ครับ
44 45ได้
ได้ครับ
43ได้ไหมไม่ได้ตึง
ไม่ได้ครับ
มาอยู่เพชรยินดีกี่เดือนละ
มาอยู่ได้ประมาณเกือบเดือนครับ
เกือบเดือนรอบก่อนนั้นก็มาแล้วรอบนึง
ครับในโควิด
แล้วก็โควิดก็เลยกลับบ้าน แล้วก็รอบนี้มาเดือนกว่าแล้ว
ครับ
ยังไม่ได้ชกเลยนะ
ยังครับ
14 15นี่แหละเดี๋ยวดูคู่มั่นคู่หมายก่อนว่าเป็นใครใช่ไหมครับเอาฝากแฟนมวยอีกทีนึง
ครับ ครับก็ฝากแฟนมวยช่วยเป็นกำลังใจให้ผมนะครับก็จะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดทุกไฟต์ครับ
ครั้งแรกในสีเสื้อของ แชมป์เพชรยินดีนะครับถ้าให้เลือกนี่เลือกใครระหว่างฉมวกทองกับชูเจริญ
ก็แล้วแต่โปรโมเตอร์เลยครับ
ได้หมด
ครับขอแค่มีรายการต่อย
เรื้อเวทีไปกี่เดือนแล้ว
ก็โควิด4 หรือ 5 เดือนนะครับ
อ๋อไม่ได้ต่อย5 เดือนแล้ว
ครับก็มวยก็งดหมดเลยครับ
5 เดือนนะที่หายไปไฟต์สุดท้ายต่อยไว้กับ
เฟอร์รี่ครับ
ที่ช่องเจ็ดสี
ครับ
วันนั้นแพ้แบบ โอเคขอบคุณครับ โอ้ดูกล้ามท้อง เนื้อตัวดีมากนะครับพี่เทวดา22ครับพี่จริงเหรอ เลื่อนไป22แล้ว เลื่อนไป22จริงวะเนี่ยพี่แซวเล่นเปล่า ไม่ใช่แซวด้วย ซ้อมต่อ เลื่อนไป22ครับฤทธิเทวดาครับ โอ้ คือจะขึ้นช่วงต้นๆไม่ได้เพราะว่า รายการที่เป็นแบบมวยคู่ใหญ่ๆอ่ะ ชื่อบิ๊กเนมก็เทไปเดือนตุลาหมดเลยนะครับเพชรยินดีเนี่ยสัญจรไปที่บุรีรัมย์ครับ แน่นอนว่านัดซุปเปอร์ไฟท์ ช่วงตุลา ก็จะมีฤทธิ์เทวดาด้วย แต่เดี๋ยวดูครับว่าจะเจอใครนะครับ ระหว่างฉมวกทอง กับ เกลอเก่าที่เคยเจอกันมา ไม่สามก็สี่รอบนะครับกับเจริญครับ 62นะครับน้ำหนักปล่อยของฤทธิ์เทวดาล่าสุดครับ144 145เนี่ยชกได้44 45ชกได้ แต่ตะวันฉายไม่เคยเจอเนาะ เออแต่มีข่าวเหมือนกันเนาะ น้องเขาเป็นไงบ้าง
เก่งครับ
เร็วไหม
ก็ ทุกครบเครื่องครับ
ครบเรื่อง ดูว่าใครเร็วกว่าเราหรือเขาเร็วกว่า
ไม่รู้ครับ ต้องลองก่อน
<laughs> ต้องลองชั่วโมงนี้ก็มองไม่ออกเหมือนกัน น้องเขาก็ดีขึ้นมานะครับ ส่วนฤทธิ์เทวดาก็หลายคนก็ทราบชื่อเสียงกันดีอยู่แล้ว
ต่อย22เพราะว่า14 15กูไม่อยู่ กูจะอยู่ดูมึงชก เพชรพนมรุ้ง เพชรพนมรุ้ง144
สรุปเจอใคร สรุปเจอใคร เพชรพนมรุ้งพิกัดเท่าไหร่ พิกัดเท่าไหร่ พิกัดเท่าไหร่144มีรายการแล้วใช่ไหมครับฤทธิ์เทวดา
มีนะครับ
ทำไมเลื่อนไปวันไหนครับ
วันที่22ครับ
เอาทำไมเลื่อนไป22เลย
อ๋อ14 15 16ผมไปดำน้ำ <laughs> เดี๋ยวไม่ได้ดูอยากดูอยากดู
คืออยากดู
อยากดู
ตั้งแต่เพชรยินดีที่ได้ชกยังไม่ได้ชกเลย
ยังครับยังไม่ได้ชกเลยครับก็เป็นไฟแรกต่อยกับเพชรพนมรุ้ง144 ปอนด์
วันที่23ที่วันศุกร์
วันศุกร์ครับวันศุกร์
ก็อยากเห็นกับตา
อยากดูว่าเป็นยังไง
แต่น้องนี่เริ่มเซ็งแล้วไปมามาหลายรอบ แต่ก็เข้าใจว่ามวยแบบว่าดังๆก็จะเทไปช่วงตุลาช่วงปลาย
ใช่ครับ เพราะว่า21 22ก็เป็นรายการใหญ่ทั้งสองรายการเลย มีรุ่งกิจก้าวหน้าด้วยคู่หนึ่ง
วันที่เท่าไหร่นะ
21มีรุ่งกิจก้าวหน้าและ22ก็เป็นฤทธิวดากับเพชรพนมรุ้งคู่เอก
อ๋อรุ่งกิจเจอก้าวหน้า
ครับ
แล้วก็เพชรพนมรุ้งเจอกับฤทธิ์เทวดาเพชรพนมรุ้งกลับมาไฟแรกแพ้ชูเจริญ
ฤทธิเทวดา ครับ แพ้แบบได้เสียเลยวันนั้นนะ
แพ้แบบ
ชกเสร็จยังไม่รู้ใช่ใช่
อยากชกอีกรอบนึง
ใช่ ก็ได้ต่อยกับแชมป์กอรี่ ครับครับ
เป็นคู่ดีอีกคู่หนึ่งนะฤทธิ์เทวดากับเพชรพนมรุ้งอ่ะ
ครับคู่แปลกที่ ใครไม่ยังคิดคาดไม่ถึงว่าจะได้ชกกัน
ใช่
นะครับ
เพราะตอนแรกมีข่าวกับคนอื่น
ชู
มีข่าวกับฉมวกทองแล้วก็ชูเจริญ
ชบวกทอง ครับ
แต่สุดท้ายมาลงที่เพชรพนมรุ้งเพชรพนมรุ้งก่อนหน้านี้มีข่าวกับใครหรือเปล่าครับ
ครับ จะประกบกับชูเจริญ
อ๋อ
แต่ว่าเนื่องด้วยฤทธิเทวดาเขาน้ำหนักเขาเยอะ
ครับ
ก็เลยคิดว่าไม่อยากไปบีบน้ำหนัก อยากให้ปล่อยไปเลย
อ่าฮะ
ก็เลยให้ต่อยน้ำหนักหลังจากเนี้ยให้เขาต่อยน้ำหนักพิกัดก็คือ110 144 145
อ่า
ครับ
ไม่อยากไปบีบฤทธิเทวดา
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วหลังจากนี้ในเส้นทางสายของต่างประเทศนะครับ
ก็คงต้องรอดูไฟต์นี้แหละ จากจบไฟต์นี้ก็น่าจะมีรายการต่างประเทศหลังจากไฟต์นี้
อ่าฮะ
ครับ
แล้วคู่อื่นๆแล้วนี่แล้วชูเจริญต่อยใครอ่ะ
ชูเจริญต่อยกับฉมวกทองครับ
อ๋อชูเจริญก็ไปลงฉมวกทองแทน
ชูต่อยฉมวกทอง ครับ
ไม่ได้ตกล็อก
ไม่มีตกล็อก
วันไหนครับชูเจริญฉมวกทอง
15 ตุลา
15 ตุลาชูเจริญฉมวกทอง
ครับ
22 21นุ่งจิตกับก้าวหน้า
ใช่ แล้วก็14 ตุลาเที่ยวพยัคฆ์คมปตัก
4 ตุลาเที่ยวพยัคฆ์คมประตักน่าจะภาคที่
จำไม่ได้
6น่าจะภาคที่6ละ
ครับ
คู่นี้ก็ล่าสุดเจอกันมาที่ชนะสงขลา ก็คมประตักชนะ
ใช่
แต่เขี้ยวพยัคฆ์ก็อยากอีกรอบหนึ่ง
คราวที่แล้วเขี้ยวพยัคฆ์ต่อน้ำหนัก2 ปอนด์
อ่าฮะ
ที่ชนะแต่ไฟต์นี้ต่อยน้ำหนักเท่ากัน130 ปอนด์เท่ากัน
130
ครับผม
เท่ากัน แล้วมีคู่ไหนอีกไหม
คร่าวๆประมาณนี้ครับ
คร่าวๆประมาณนี้ก่อน ที่บุรีรัมย์เนี่ยวันที่15
14เขี้ยวพยัคฆ์คมปตัก15ชูเจริญฉมวกทอง
14 15ระบบปิด
น่าจะเปิดแล้วครับ
อ๋อ แล้วเดือนกันยาปิดกี่นัด
เดือน
ปิดกี่สัปดาห์
กันยาก็เริ่ม30นี้
30นี้เป็นระบบปิด
ครับผม
แล้วก็1 ตุลายังปิดอยู่
2 อาทิตย์แรกอาจจะยังปิดอยู่
อ๋อ
อาทิตย์ที่3ก็จะเป็นเนี่ยชุดใหญ่เลย
สัปดาห์ที่3 ก็จะเป็นชุดใหญ่แล้วก็จำกัดคนดูเหรอครับ
ครับ ใช่ครับ
กี่คนครับ
500 คนครับ
500 คน
ครับผม
แต่สถานที่ตรงนั้นก็น่าจะกว้างอยู่ที่อบจอะไรสักอย่าง
กลางแจ้ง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 
ใช่ไหมครับโอเคครับขอบคุณครับ